ให้เธอบรรเทายามเหงาอ้อมแขน หัวใจตัวจริงเป็นไม่ได้แม้แต่ตัวแทนแค่คนที่เธอแฟนแต่มาหาเวลาใจเขา ใครสักคนเขาเดินเข้ามา พบฉันออกหน้าออกตา เขียนว่าฉันคือแฟนเขา อยากถามเธอดูสักคำ
เป็นจังไดเห็นบ่ละหมอ
ฉันไปได้หรือเปล่า
โอ้ย จ้าจ้า
ขังฉันไว้ในเงาทำหน้าที่แทนเธอจนตาย อยากถามเธอดูสักคำปล่อยฉันไปได้หรือเปล่า หรือจะขังฉันไว้ในเงา ฉันเป็นเกียรติของเธอจนตายขอบคุณค่ะ โอ้
อันใดยักษาห่วงเงาเงาอยู่หัน
โอ้พ่อเรียกหนูบอกคะเมื่อกี้
โอ้ย
โอ้อุ้ยบแมนพี่บอกคะ อุ้ย
เสียมาเองไม่เสียมาเองผมมาที่ส่งวนเลย
นางก็ละจ้าอุ้ยสปอร์ตยังสิน้องเก๋มากบัก
อีอีลานักอะไรเลย
อุ้ยได้ได้ ได้ทุกอย่าง พี่ใจน้องเก๋เฮ็ดอย่างไงได้เบิดภายในคืนนี้
เออ ว่าตัว
ว่า ไปแต่
มาหาเลย
ทางคุณเกียรติหัวของกรุงเทพกรุงแดนว่าเวลาเท่าไหร่เนี่ยไปประชุมพวกมันจะตีหนึ่งตีสองกันย่ามไหนสิมาจะเถื่อถึงนี้มาว่าจะตีสามคาราโอเกะ
จังเสียเลยนะ
ที่อยู่ในกระจกไปไหนก็ตามกันนะ แต่พี่บ่เขาว่าหานคาราโอเกะน้องเก๋ ว่ายซ้ำมันคือบอกเถ่านะแท้พ่อเนี่ยสาวเกิดเลยมันทั้งคือทั้งแมนตัว โอ้ ไม่ ว่าพ่อขอกระจากกันมาตรงนี้อัสวัสดีค่ะท่านอบตท่านมา อาดิฉันขอโทษหลายๆนะขอด่าผัวจักบาทเนี่ย เป็นจะไปก็ยอมนี่ฟังแจ๊คเพื่อนแล้วมันจะไม่กินเหล้าแล้วกูตัววันนี้ โอ้ยพ่อมือเศร้านี่ทีละพอความกุ๊กทีกุ๊กแดนปัดไหนแท้มันเป็นสาวคาราโอเกะน้องเก๋สองสามเดือนมานี่บ่เคยได้ยินข่าวบ้านเขาซองจักเทื่อ ว้ายจะมาเป็นตาอายบ้านอายเมืองแท้ๆแจ้งตัวเป็นถึงผู้นำชุมชนเป็นถึงผู้ใหญ่บ้านเขานับหน้าถือตาโอ้ยไอ้เรื่องนั้นน่ะอันมารักกันนั่นเนี่ยอันนี้มันน่าจะปากก็ละนั่น โอ
พ่อจ้าพ่อจ้า
้ย
อันเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดอยากผัว
เพราะมัน ยังคือเรา
ว่าไปยังว่าว่าหัวสิดาผัวจะแม่บริบาลก็คบตึงหมดส่วนนี่มันแนวไหนหมายความว่าจังไดเพิ่นด่าผัวเพิ่นบ่ คันแนวนี้บ่ไหวแล้วบ่จ้าเอาฟังไปร้านไม่ก็ได้ไปแถวบัดเรือที่สอดปึ๊ดเขาใหญ่
ใส่แล้วกระเป๋าเงินเอามาเบิ่งกันน่ะมันยังจะบาทบ่
โอ้ยยังทำกันว่า
ว่ามันสาวคาราโอเกะน้องเก๋ตัวเอาเบิดละบ่
โอ้ยจ้างก็บ่ได้ของข่อย
อันข่อยบอกเจ้าจักเทือแล้วอันข่อยบอกเจ้าจักเทือแล้วว่าย่ามารับเงินล้านเงินเหรียญนั่นเจ้าสิประซุ่มเด้อประซุ่มเด้อเจ้าฟ้าเมื่อวานเมื่อซองลูกเต้าก็ขากินข้าวกินน้ำสัมพ่อ
โอ้ย
สัมพ่อ
หมูได้เลี้ยงจังมาแล้วหมูเลี้ยงข่อยบ่มาเลย
ท่านว่าโมเรียนเงินเหรียญข่อยจะมาบ่นี่เอากระเป๋ามาให้ข่อยเบิ่งดู กระเป๋าตังค์มาเบิ่งดูมันยังจักบาทบ่
เอ้ามื้อนี้วันที่เท่าไหร่
อบตอบต เฮาสิอยู่จังไดเขาว่าบ่ได้ด่าเขาบ่ได้ด่าเฮาเด้เขาด่าผัวเขาพุ่น
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่
บ่ด่าผัว
เขาว่าว่ากินเหล้ากับพวกซัวๆเขาสิอยู่เฮ็ดหยังมือไป อยู่แล้วบ่ได้แล้วบ่อยู่
ไปครับไปเลย
ตกลงจะสิเมื่อน้ำข่อยบ่นี่
เอ้าให้ทางเนี่ยว่ะ
เมื่อไหร่เลย
แต่เมื่อเงินมาเงินเมื่อบ้านเมื่อซองหุ่นแล้วสิมาเมาอีแน่แพ้แพ้ที่จังสิจังไดสะโพกซาบ้านซาเมืองเขาเจ้าเว้ากันซุบซิบซุบซิบว่าผู้ใหญ่บ้านบ้านเฮานั่นนะไปรับเงินได้เงินเหรียญเขาเจ้าของอาหารเงินบาทหนึ่งสลึงหนึ่งกับบ่เหลือเสื่อมเสียโอ๊ยก็สมาอายบ้านอายเมืองเพิ่นแท้สิมีผัวกี่เหล่าเนี่ยท่านเป็นคนธรรมดากับบ่ว่าดอกอันนี้เป็นฮอดผู้ใหญ่บ้านเป็นถึงผู้นำชุมชนมากินเหล้าเมาอีแน่แพ้แพ้แพ้มันใส่ได้ที่ใด สิเมื่ออีหลีหรือสิเมื่อด้วยน้ำตา บอกมาชัดๆเบิ่งดู
ไปไปไปมาก่อนมาก่อน
เมื่อก่อน
งานข่อยเฮ็ดไปเศร้าผีมันก็จักไปได้เลย
ตกลงสิเมื่อน้ำก้นแมนบ่
เออไปไปยังไป
อย่าให้มาตามเป็นครั้งที่สองนะ
ไปไปเอากล้วยไม้อยู่ห้างนี่ก่อน
เดี๋ยวจะหาว่าฉันไม่เตือน
สั่งดอกกล้วยไม้ไว้
ฝ่าวเมื่อเด้อ อย่าให้กลับมาอีกนะ
ไม่ล่ะเก๋
นี่อย่างครับป๋า ผู้ใดข้ามาเมื่อกี้
มาฮอดแล้วก็แวะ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 หายไปเลยโอ้ยจะป่าสะว่าเหรอ ถ้าหน้าตายจังสิยังโอ้ยเอ้ยจังไง พี่พี่นั่น
ป๋าขา น้องเก๋จะได้โทรศัพท์มือถือแบบรุ่นใหม่ๆแบบแพงๆไปอัดคลิปเวลาเก๋อยู่กับ
ไปซื้อเอา
ขอบคุณค่ะป๋า
ผู้ใหญ่บ้านเสียอย่าง
ผู้ใหญ่บ้านสยามแม่นอยู่รอกะรอหน้าตากะดี
เป็นอะไรอยู่
มากนี่ก็สุดยอดเลยเท่ก็ไม่มีฮะ
เป็นอะไรอยู่
บว่าจะได้ฝากได้
ไปเรียกว่า
ไปที่หลัง ป๋าขาก่อนจะไปต้องมีอหย่างมัดจำไว้หลายเติบอยู่เนี่ยเพราะว่าน้องเก๋นี่ก็ยังไม่ได้เคยมาเคยหาผู้ใดเจอป๋านี่แหละเป็นคน คนแรกในชีวิตนี่ถือสเปคตรงสเปคที่สุดเลย
โอ้ยเอาไปอีกก็มีอีก
สุดยอดผู้ชายในฝัน
โอ้ย ไปไปไปมันสีแล้ว
หล่อซะนี่
มันสีแล้วมันสีแล้วไป
ป้าคะ
ฮะ
น้องเก๋ผ่านมานะนั่งรถผ่านมาน้องเก๋เห็น หางท่องเยาวราชนี่อยู่ปากช่องนี่ น้องเก๋อยากได้จักห้าบาทป้าจะมีให้น้องเก๋บ่คะ
โอ้ยสบาย
ยังบ่เนาะบัดนี้เนาะ
เอาไว้เลย
อุ้ย
ไปที่เรามันสีแล้ว
ตั้งแต่เปิดห้างมายังไม่เคยเจอผู้ใดแฟร์ขนาดนี้เลย
มันสีแล้วมันสีแล้ว
ก่อนจะไปกับต้องมียังมาจำอีกเด้
โอ้ยมันมีหลายอย่างเลยบุ้ย
อุ้ยแต่ธรรมดาแล้วเนาะคนยังว่าท่านเคยมีผู้ชายตกถูกตาต้องใจแบบนี้จักเทียเพิ่งเจอพี่เป็นคนแรก
เอายังอีก เอายังอีก
อยากได้หลายอย่างนี่แหละเนาะทีวีตู้เย็นหมู่นั่นรถหมู่นั่น
ไปซื้อเอาเองไป
รถประจำ ป้า ป้าให้น้องเจได้อยู่บ่คะ
เอ้ยไปซื้อเอาไปซื้อเอา
กระจกออกมาที่ละเนาะป้าว่าให้น้องเจได้แม้กระทั่งชีวิต
เออมันซื้อเสียอย่างนั้น เอ้ยเจ้าคนน่าจะเขาไป
เอา แต่ก่อนยังไงกระจกมาที่ล่ะ เงินน่ะมีไหม
โอ้ยมีนะแต่ว่า เดือนหน้ายังเอา
จกออกมาเบิ่งซะก่อน
เอาเดือนหน้าจะเอา
อุ้ยเดือนหน้าบ่ได้เนาะเงินแกนี่ คนยังบ่ทันเคยผ่านผู้ชายจักเทื่อสิมาเว้าแกนี่มันสิไปได้ง่ายๆหรือ
เอ อเราหน่ะไปไปไปนี่เดี๋ยวกัน
อุ้ย ก็บ่ได้อะเนาะ มันเดือมันเลือนอะไรในเบิ่งนาฬิกาอุ้ยตีหนึ่งตีสองล่ะมันเลยเวลาปิดห้างล่ะกลับบ้านไปไป โมเพิ่นก็กลับเมื่อเมื่อล่ะก็เหลือแต่
เอาหมดแล้ว
เหลือแต่อ้ายผู้เดียวยังบ่ทันได้เมื่อ
เอามาตั้งแต่ยังเลยเว้ย
เอา ได้อิหยัง น้องเก๋ว่าหยังเมื่อกี้นี่
เนี่ยบอกกันไว้
เอาเนี่ยบอกกันไว้ป้าก็บ่ได้ให้น้องเก๋มันทุกอย่างเนาะ กระป๋าบอกว่าจะให้ได้หมดทุกอย่างที่น้องเก๋ต้องการแล้วป้าก็บ่มีให้
ว่ายังว่าเดือนหน้ายังเอายังว่า
เดือนหน้าก็เส้นไปซะก่อน อ่ะ สาวเสิร์ฟดึกแล้วเก็บโต๊ะด้วยค่ะส่งแขกด้วยค่ะ
ว่าว่าว่าเดี๋ยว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  โอ้ย ไม่ยังไง
เอ่อต้องขออภัยในบางเวลาด้วยนะคะเงินมาผ้าหลุด เพราะว่าสโลแกนของน้องเก๋มีอย่างนี้ค่ะบ๊ายบ บายจุ๊บจุ๊บปากขี้เมา
เอาไปตัวเอาไปตัว ดาบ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  โอ้จ้าจ้า เอาไปเลยไปเลย โอ้ย อันนี้มันทุกคนนี่เลย อ่านกับพิษสมบัติเลย โอ้ยเมื่อนี่ก็ตีเมียทนแล้ว เอาตัวเราเยอะจังวะ
ไปเนาะ
เอาผมเอาเราว่างไว้นี่ไม่ได้ ฮะ ผมเอาเราว่างไว้นี่ไปเอาไป ไปกันบ่มีเงินซื้อกินก็บอกผม
แม่นอีหยังซะมาเสียงดังที่มาบ่เกรงใจบ้านเมืองเพิ่นแท้บ้านเมืองเพิ่นนอนนี่ก็เบิ่งนาฬิกาอยู่บ่มันตีหนึ่งตีสองก็สิตีสามเข้ามาแล้ว เป็นจังไดคือบ่เก็บเสียงเก็บอารมณ์เก็บนิสัยจักหน่อยแต่กินเหล้าเมายามเปแล้วมาห้องจังสี่บ้านเมืองเพิ่นสิอยู่สินอนโอ้เขาจะมาอายบ้านอายเมืองเพิ่นแท้ก็สิเอาหน้าไปไว้ไสสิมีผัวแนวนี้ อันบ่ทันสวงบ่ทันสร้างจักหน่อยแน่บ่เดียวนี่คันว่าเงินก็เบิดแล้วอันซะเบิ่งเรามาเบิ่งกันน่ะจักหน่อยกันน่ะมีอยู่บ่ จะเสียงข้างหลังเอามาให้เบิ่งดีๆหาหยังบาด กางเกงกับเปียกเอามาเบิ่งดูกางเกงคือเปียกเป็นหยังกางเกงคือเปียกกันบ่แม่นเมาตัวเนี้ยใส่ส่งคุณบ่นี่
เว้ยไปหาว่าอะไร
โอ้ ยมันเป็นตาหนายแต่เนาะบาดเมาตัวเนี้ยใส่ส่ง
สุดละสามพันกูนี่สุดละสามพันกูเลย
สามารถอันไปเหี่ยวใส่แต่มันสิมีคุณค่าอีหยังล่ะ
ส่งนี่มันส่งก็อยู่แต่ว่าเยี่ยวที่มันเยี่ยวผู้ใดวะมันจัก
ส่งกับส่งเจ้าของเจ้าพ่อเมียผู้ใดสิมาเหี่ยวใส่เจ้าว่า โอ้ยเฮียนเฮ็ดเฮียนคือผีบ้าผู้ใหญ่บ้านกับผู้ใหญ่บ้านผีบ้าแต่มันเขาเจ้าเรียกผีบ้าเอามาเป็นผู้นำชุมชนเนาะฮะนี่เนาะ โอ้ยเป็นจัง
โอ้อยู่บ่นอนจะมาได้เป็นอะไร
นอนจังได๋เพิ่นมาสิไปนอนหลับผัวไปกินเหล้าไปเที่ยวห้องอาหารไผสิไปนอนหลับผู้เป็นเมียผู้ใหญ่บ้านก็สินอนหลับสมบ่แต่คิดน้ำเงินเนี่ยคิดน้ำลูกน้ำเต้าสาชิไปต้องรำโรงเรียนสาชิคาใส่ใจในบ้านในเฮือนในซ่านเจ้าก็เอาไปกินเหล้าจนหมดเอาไปให้สาวเสิร์ฟเขาเราเกียจนหมดจักเทื่อแล้วแต่ว่าเขาตัวเอาของเจ้าเจ้าก็มาบ่จื้อบ่จำจักเทื่อแท้อันคอยบอกนั่น ก็ถ้ามาบ่จื้อบ่จำจักเทื่อแท้เป็นจังได
โยเสียงไว้เรื่องมือนี่
มันเสียงบ่ได้ดอกมันหมุน
ว่าไปมีความสุขแทนที่สิดีใจ ปัดเพื่อนแม่ป้าเนี่ยนะถึงเลขเศร้าบาทแล่นไปดีใจน้ำเคยเจ้ากะล่าภาษาหยังน้ำแป๊บซี่แก้วเดียวเท่านั้น ผัวพี่ผัวพี่ ขันจะได้ผัวมีความสุขผัวไม่มีความสุขเจ้าดีใจนั่นเงินเดือนมีตัวไหนปล่อยเอาไปมันวัดมา
เจ้ามีความสุขแต่ว่าข่อยกับลูกมีความทุกข์ใส่สิค่าใส่ใจประจักสิค่าน้ำค่าไฟจักสิค่าน้ำปลาผงชูรสค่ากับข้าวตักน้ำเจ้าสามารถบ่คืนบ่อ่านบ่แค่ก่อนเจ้าสิใส่ก่อนเจ้าสิจ่ายแต่ละบาทแต่ละสตางค์ฮู้บ่ว่าคุมื้อนี้เงินมันหายากซ้ำในทันทีสิเก็บสิกำสิเก็บสิออมไว้ก็บ่มีจักเทื่อ โอ้ยคันเว้าก็แฮงเซ่แฮงเมาอันเที่ยงๆจักบาทเพิ่นกันน่ะอันนั้นเฮ็ดคือมาดแม่นคือมื้อเช้าแต่งตัวหวีผมอุ้ยเพิ่นสิน้ำหอมหอมกุ๊บจีบกุ๊บเตียนออกจากบ้านมาดเพิ่นนี่คักปะโทปะทาง
ซื้อเอียดเลียด
เอาจังสี่ป้าข่อยว่าถ้าเว้ากับตอนนี้คือสิบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวหรอกไปนอนจังหยิบซะก่อนเดี๋ยวก่อนสิแกล้งสิเว้าให้จะฟังแต่ว่ามีอันนึงได้เฒ่าข่อยลืมเว้าจะฟังก็ข่อยก็ฆ่าแต่ศูนย์
เอียง เอียง
ลืมเว้าจะฟังข่อยได้รับจดหมายทางจังหวัดจากธกสเพิ่นว่าให้เจ้าไปอบรมสัมมนาอยู่หอประชุม หอประชุม วิชาการและเสวนาเรื่องถ่านพิทักษ์โลกเขาก็บ่เคยได้ยินและเฒ่าถ่านพิทักษ์โลกเขาก็เคยเห็น
เอียงไอ้ท่านน่ะ
แม่น
ว้ายอยู่ไหนไปไปยังสามเอา
โอ้ยมันก็
ไปไปยังไก่บวงเอา
มันก็สิบ่คือกันแหละเฒ่าเฮาเฮ็ดกะสิบ่คือเพิ่นเพิ่นเฮ็ดกะสิอาจบ่คือเฮา
ไปไปไหนไป
ข่อยก็เข้าใจไปมื้ออื่นเช้าแต่เช้าแต่ตีห้าแล้วเฒ่า
เออไปบอกผู้เลื่อนไหม
เลื่อนบ่ได้หรอกเฮาน่ะมันก็เป็นผู้น้อยเพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่เพิ่นนักก็คือเป็นนักแต่สิเลื่อนจังไหนเจ้าบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวอิหยังเป็นถึงผู้ใหญ่บ้านมีตั้งแต่สัมมาเลเทเมา อันข่อยเว้าเจ้าฟังบ่เดี๋ยวนี้คือมีตั้งแต่งอกหน้างอกหลังเห็น
โอ้ยฟังเลยคำว่าฟังนอนจะโดนเลย
ฟังแล้วเอาใจใส่บ่แล้วบ่แม่นยืนรับสมบ่เดี๋ยวนี้
เออไปนอนจะบอก จะบอกกันนะ
อันจะบ่นอนบ่เดี๋ยวนี้ แต่ว่าจะไปนอนจักเงียบก่อนปะ
เออเออจะบอกกันนะเท่ามา นอนในบ้านเขา
อันจะไปนอนจักเงียบก่อนปะเถอะปะถ้ามันถ้ามันตาสื่นจักน้อย หูคืนอ่านจักสิไปบ่ไปอันว่าไปสัมมนามื้ออื่นนั่น คืดแล้วคืนอีกจักหูเรื่องบ่หูบุ มื้อคืนนี่ก็ได้ ข้าตั้งแต่เมาจักสิเข้าใจบ่เข้าใจในการเว้า อันมีตั้งแต่เซกับเซบ่น้ำข้นเมาบ่จังไดก็บ่ฮู้เรื่องฮู้ราว ห่วยข้าตาจมมันผลสิแกล้งตัวนี้ปลุกถอนมึงกันนะ เฒ่าเอ้ยบ่อนพ่อลูกพ่อตื่นบ่น้อมันสวยล่ะเด้อ
โอ้ยเตือนจะได้เว้ย
รถเพิ่นสิออกตีห้าได้ลุกขึ้นอาบน้ำอาบท่าล้างหน้าเพียง
มหาภัยกว่าจะบาทมหาภัยกว่าจะบาทนี่
โอ้ยมันก็สิกองอยู่ข้างเตียงหันหลาแกไปใส่สั่นเมื่อคืนนี่
โอ้ยก็มาหลุดไปจากโน้นเลย เจ้าบาทนี่นะ
แต่มายากมาซ่าเทละกระได
โอ้ยเห็นแล้วล่ะ
โอ้ ยเอาอีหยังเราออกมา โอ้ย อันนี้มันสิ้นควายสันตัวนี่มันมันพัสโลงจังเม็ดได้นี่โอ้ยแขกบ้านไก่ไทยบ้านอื่นเพิ่นก็แซวแซวอาตมาบ่อายเพิ่นเนาะหานี่เนาะ ไปเปลี่ยนไปแต่งใหม่แล้วล่ะบ่ มาเบิ่งกันหน้าบ้านนี่มันคือผู้ใหญ่บ้านบ่ เออกะจังสิตัวมันจะแม่นของเจ้าว่าหันมันของข่อย
โอ้ย อันหาสอนน่ะนะเป็นหอดอสม สินของก็ย่อยแย่ไปทั้งหมด
อันข่อยกับบ่หันได้แม่นข่อยค่าตาศูนย์ข่อยค่าแต่แต่หาอยู่ก็ได้ลืมเมีย
มันก็ใส่ผิดใส่ถือสติ
โอ้ย แม่นอีหยังล่ะบาด
ก็สมัครคือจะเดือดจะเดือน
เอิ้นแต่เด็กจังไดก็ยังว่าเพิ่นมาหาอยู่ศาลากลางบ้านนั่นตีห้าข่อยเว้าจะฟังจะบ่ฮู้เรื่องสมองเมื่อคืนนี่
ว่าอย่าง
โอ้ยข้าตาเมามันจังสั่นแล้ว ก็ยังว่าให้ไปอบรมสัมมนาเรื่องทานลูกนั่น อยู่เขาใหญ่แม่น
เรื่องทาน อยู่เขาใหญ่
แม่นอยู่อาสมเขาใหญ่นะข้าเจ้าสิเผาถ่านแข่งกันได้เฒ่าจะบ่ไปลองเบิ่งบ่
ว้า
ฝีมือเจ้าก็บ่หยอกคือกันได้ข่อยว่า
เป็นจะมีหลายคนอยู่บ่
อุ้ยกะสิหลายอยู่ตัวทางจังหวัดเพิ่นก็ได้ส่งจดหมายมาว่าให้เจ้าไป
เป็นตาเขาเจ้าสู่ไปได้อยู่บ่
จังหวัดก็ย่านสู้เจ้าบ่ได้อยู่เจ้าก็เก่ง อุ้ยหา หาก็เก่ง เหล้าเจ้าก็บ่กินเป็นคนหูผู้ดีเมียก็ฮักก็หลงสันตัวคันผัวเป็นคนหูผู้ดีหาหยังบาดนี่
จักทราบว่าในถอนขึ้นมา
แม่ อันไสว่าสิเศร้ากินยังมาจักเศร้าอยู่อันข่อยก็มาเสียดายแท้อันหาน
โอ้ยถอนถอนถอนเถื่อเดียวเท่านี้ละ
เจ้าต้องตกลงกับข่อยว่าสิเป็นครั้งสุดท้ายเจ้าสิกินเหล้า
ฮะ ลูกพ่อใส่ สาว
นับแต่มื้อนี้ต่อไปนะ ไปอบรมไปสัมมนาก็อย่าไปกินเหล้าเมายาสัมมาเลเทเมาให้เพิ่นเบิ่งอยากอายบ้านอายเมืองเพิ่นเพิ่นสิว่าอุ้ยผู้ใหญ่บ้านบ้านนั้นนะมาอบรมสัมมนาก็มากินเหล้าเมายาไม่เมาอีแด่แท้เถียดนี่บ่เขาเจ้าว่าผู้ใหญ่บ้านเขาเจ้าสิว่า อย่าเอาถือว่าข่อยสอนเด้อเฒ่าเด้อข่อยบ่
อันเศร้าว่านี่นะอันบอกไปไปไปแบบอยู่นี่นะ
เอาบ่ทันลืมบ่ยาวนี่
ว้ายเอามาเรื่องมันถอนจักบาท
โอ้เสียดายปานใดก็สิหายดอกซ่าบาทคันว่าจ้างผัวให้เศร้าเหล้า แค่สุดท้ายเนาะเฒ่าเนาะ
เออกันกว่าสัญญาก็คือสัญญาก็ยังว่า
ลูกผู้ชายตัวจริงได้
เออ
ฝ่าไปเป็กละฝ่ามาแล้วจะไปพ่อมูละเป็กลวงปิกเลยได้
เนี่ย เศร้าบาทบ้าผมคือมีเหรียญสิบสองอัน
โอ้ยจะกระบวกใส่กันมันก็เป็นเศร้า
โอ้
เอาเป็กแแล้วละไปล่ะ บ่มันไปพ่อหมู่ละสิร่วงสิเลื่อยสันติ อันพี่ผู้ใหญ่เอ้ย อันเป๊กแล้วล่ะบ่ อันแม่บ้านคันผัวบ่กินเหล้าเมายากับความสุขทางใจก็มีนะคะถึงแม้ว่าสิบ่ร่ำบ่รวยก็มีความสุขทางใจอันพี่ผู้ใหญ่เอ้ยบ่ทันลืม อันแล้วล่ะไปเสียผ้ากระเป๋าก็เตรียมไว้ให้แต่เด้อเอามาพร้อมหมดเด้อ โอ้ยบาด อันรองเท้าใส่ละบ่ล่ะถือทางบ่หาเห็นบ่
มันไผมาเกือบขดไปว่าเมื่อคืน
โอ้ยก็บ่มาลืมอยู่คาราโอเกะน้องเก๋ตั้งแต่เมื่อคืนนี่ลืมเอามาก็เห็นแต่ใส่ข้างยาแพ้แว่แพ้แว่แต่น้ำก้นข่อยมาพุ่นตัว สั้นตัวมันจังมาดแม่นสมเป็นผู้ใหญ่ อันผมก็คือบ่หวีแน่ล่ะจักหน่อยอืมเอาหานี่ของตาเสยโลด
บ่เห็นหวีนี่ล่ะ
อืมแต่พอแต่แม่เกิดมาก็บ่มีหวีเกิดมานำดอก เอาหานี่ล่ะใส่โลด
รถอยู่ไสรถ
อันรถจอดอยู่ศาลากลางบ้าน
อาสมหัวเมาอยู่เฮียนเนาะคือยังเฮียนเนาะมีหนทางอยู่
ตกลงกับไปเนาะ งั้นหนทางนี่ก็ ที่หันเป็นศาลากลางบ้านเป็นที่ชุ่มนุ่มของบ้านเฮาบ้านเฮาก็ไปกันหลายคน
เออ
เสียเพิ่นมาหาแต่เจ้าผู้เดียวเจ้าเป็นผู้นำเพิ่นต้องเอาใจใส่ลูกบ้านสั่นตัว เสียลูกบ้านมาหาสมโบ
มันเป็นยากครับแต่เนาะเป็นผู้ใหญ่บ้านนี่เนาะ โอ้
เจ้าว่าก่อนสิเป็นมันเบิดจักหมื่นเบิดจักแสนหน้าก็เอาไปจำไว้ทกสผุดตัวข่อยว่าร้อยละหาก็ได้ยืมสันทีแม่ป้าก็ยังบ่ทันได้ใส่เพิ่นอยู่แต่เขาเจ้า
ก็เจ้าต้องเป็นผู้ไปยืม
ไปยืมก็ขอใจผัวเป็นผู้ใหญ่บ้านนี่ล่ะตกลงกันว่าคันยืมมาน่ะถ้าเขาเป็นเฒ่าแล้วก็สิเก็บฝากธกสไว้ปีละหมื่นละหมื่น
ข่อยก็ยังว่าบ่ต้องไปยืมสำหรับข่อยนี่หมู่กินเหล้านำกันนี่เอาไว้เพียบรถเป็นผู้ใหญ่บ้าน
มันแม่นบ่เนาะ อาปาเฒ่ารถบีบแกถ่ายอยู่ศาลากลางบ้านพุ่น เอาละไปละสิ่งของนั่นหาหยังนอกบ้านนี่
แน่สำลีเด้
ก็กระยุกแกกระเป๋าหันละ
โอ้ยอ่ามันก็ว่ามันลืมสำลี
กะสั่นตัว ลืมหน้าลืมหลังเราขั้นกินเหล้าเข้าไปแล้วก็ลืมหน้าลืมหลัง ถ้าเฒ่าไปก็หลายมือนะ ตั้งว่าสามคืนมือนี้ว่าสีมาแล้วมือที่สี่จักสีมาหอดตอนไหนแล้ว ตื่นแต่เช้ากินข้าวกินน้ำเอาหัวออกไปลานถ่าเฒ่าเบิ่งกันนะ ก็คิดนั่นอยู่ดอกว่าไปผุ่นสิเฮ็ดได้คือเพิ่นบ่น้อบ่มันสิไปหาโลหาลองสิไปหาหลีอยู่น้ำแก่หัวบ่จักผู้ นี่ก็ใกล้สิเที่ยงล่ะ
ก่อนเคยกินเหล้า มีผู้สาวหลายคนด้วยกัน ช่างสุขสันต์กินแล้วเมาสวนเสหา พอเมาได้ที ทุกทีต้องเกิดปัญหา คำพูดคำจาเป็นคนละอย่างกับเมื่อก่อนเมา เสียงว่าไม่ดีกันเนาะ โอ้ยเขาเอ้ยหับกระเป๋าเลยจักบาทนะ
โอ้ยคนละเป็นไผล่ำวอนวอนกดกระยืนเสืออยู่สติเขาบอกว่ามันเจ้ามาสันตัว
เอาว่าลำจังไหนว่าเป็นคนที่มาส่งหอดเนี่ยไปจอดไปศาลากลางบ้านคือเก่า
เออก็มองไปขึ้นนั่นล่ะ
เออพอดีใจผมก็ห้องเพลงมากกว่าตัว
โอ้ยดีใจสมบูได้อีหยังมาเนี่ยเราไปคุณ
เออ อันนี้หนังสือ
เอกสารสันตัวโอ
เอกสารซุ่มอบรม้
เอกสารสุ่มบุกลมบ้างก่อนเนาะเถ่าเนาะ
เออ เออ
บ้านเขาถามจ้ะ
เป็นยังไงกล้วยงัวเฮากินน้ำกินในเรา
อุ้ยสบาย
บ่
ขออยู่ซะอย่างบ่ต้องห่วงเรียบร้อย
เออ
แต่ว่ามีอย่างหนึ่งเขา
เนี่ย
เนี่ยบ่เรียบร้อยบ่คือฮอดเจ้า
โอ้ย มันมาไปขึ้นกันเดี๋ยวเว้ย
เป็นจังไดล่ะอันไปเฮ็ดทานน่ะไปเฮ็ดน้ำเพิ่นอยู่บ่บ่ไปหานี่ยุ่งเกียหัวเกีย้แก่พุ่นบ่
โอ ย ขอบคุณทั้งทกส
เพิ่นเฮ็ดจังได
ที่แรกข่อยว่าข่อยไปแล้วข่อยว่าสิบ่มีหมู่มีพวก
เป็นจังได
ไปฮอดแล้วโอ้ยเขาเจ้าก็ลงเตากันตึงตังตึงตังแล้วผู้ชายเขาสิเฮ็ดทานถึงตัว
เออใช่เนี่ยจ้ะ
เออผู้หญิงเขาสิเฮ็ดทาน
จักแล้วผมก็เฮ็ดนำอยู่
อัน ก็ ไปฮอดแล้วก็พากันเฮ็ดเออก็ก็ถามเขาเจ้าว่าเออเฮ็ดแนวนี้ลักษณะจังซี่มันเป็นจังไดได้สอนได้ถามกันอย่างไงได้อุ้ยความรู้ว่ามันอยู่ผีน้ำอยู่หันน้ำ
คือกัน คือกันกับเฮาบ่เต่าคือแตกต่างหม่องใดบ่มีจุดแตกต่างบ่ สังเกตเจ้าไปเฮ็ดมีจุดแตกต่างบ่แต่ละกลุ่มแต่ละแต่ละจังหวัดเพิ่นมาเฮ็ดมีสิ่งที่แตกต่างจากเฮาเฮ็ดบ่หรือจังใด
โอ้ยก็แตกต่างกันละก่อนว่ามันมันสิมีแต่สามเตาอยู่หน้าเฮาที่สนอก
คือกันบ่ โอ้
มาเที่ยวไปเบิ่งอยู่หันโอ้ยเลี้ยงกันสายหลายตั้งซอกแปดเตาพุ่นเด้
อุ้ยก็อยากไปเห็นเนี่ยเสียดายบ่ได้ไปนำเนาะ
เออ เพิ่นเฮ็ดแบบเพิ่นเฮ็ดแบบเออศิลปะก็มีเด้เออเอาบักฮุงออกมาก็เป็นบักฮุงเออเอาบักอือออกมาก็เป็นบักอือเอาบักบวบออกมาก็เป็นบักบวบเอาฟืนออกมาก็เป็นเตา
โอ้ อืม เอาพูดมาค่ะที่เป็นเท่าเขาเพราะมันมันนอนทันที
เอา มันก็สิไหมในจังหวัดก็เนาะ
โอ้
เขาก็เพชรน้ำด่างก็ได้ตัวจังสีเท่ามันสิยากสิยากหยัง
แสดง ไปเฮ็ดน้ำได้ กูก็มาสิได้แข่งประกวดกับเพิ่นสนะว่านี่ต้องสังเกตบ่ว่าพื้นของคนน่ะมีแต่ไม้ใหญ่ๆบ่มีกิ่งเล็กกิ่งน้อยนะบ่คือจังได
โอ้ยคณะกรรมการเพิ่นดีหลายไม่ตัดซ้ำกันเพียบเลยสั่งแล้วสักก่อนจะเอาเข่าเตาเลย
โอ้
ว่ามันมาเอาขนเข่าขนเข่าคือคนข่อยเฮ็ดกับเราสองคนได้
แม่น
เออ
ไม้ใหญ่บ่เฒ่า
ไม่ก็บ่ใหญ่ไม่เพิ่นอัน
เพิ่นบ่อยากเอ่อเพิ่นบ่อยากไปตัดไม้ทำลายป่าเพิ่นว่าตัดไม้เฉพาะไม้ที่ปลูกขึ้นเองได้แล้วก็ไปตัดเอากิ่งบักม่วงแน่กิ่งบักขามหวานแน่ไปเอากิ่งบักสีดาแน่เอาแต่กิ่งมันลงมาแล้วเอามาเฮ็ดทานซะได้เออมันเป็น
อืม โอ้เอาแต่กิ่ง โอ้ เพิ่นบ่โค่นต้นใหญ่มันคือบ้านเฮาซั่นพอ
โอ้ยเพิ่นบ่ต้องโค่นต้นใหญ่ก็ยังว่าบ่เห็นบ่เขาใหญ่มีตั้งแต่พวกไม้หลายๆเออ
โอ้ แสดงว่าเพิ่นเฮ็ดนี่เพิ่นสิมีวิธีการของเพิ่นแบบนี้มันสิเข้าข่ายกับเขาที่คำที่เพิ่นว่าได้เฒ่า
เออ ว่าจังได
ตัดไม้ทำลายป่ามันสิ
เออ
มันก็สิเป็นภาวะโลกร้อนถ้าพ่อบ้านเฮามันเป็นหยังมันซะมาฮ้อนฮ้อน
เกิด เออ โอ้เจ้าจบภาษีเจ้าก็จักอยู่ อันภาพว่าโลกร้อนนี่นะ
เว้ย ข่อยก็เบิ่งหนังสือแหน่ข่อยก็เบิ่งโทรทัศน์แหน่ข่อยก็ศึกษาไปเรื่อยหัวข่อยก็อ่านหนังสือแหน
โอ้ เออ่ ป้าป้าป้าเต่าป้า
ไปไสบัด
เอาไปฟื้นเก่าเตาตัวหลายมือแล้ว
จังซี่ซะก่อนเฒ่าข่อยสิเว้าสู่ฟัง
อ่าฮะ
จะได้ความรู้มาแล้วนี่ก็ดีอีกอย่างหนึ่งได้
เออว่าจัง
ข่อยคิดว่าข่อยคิดว่าตาเฒ่านั่นไปเฮ็ดทานลกมาสิมาโค่นต้นไม้ใหญ่คักๆข่อยว่าเพราะว่าไปเฮ็ดทานนี่มันมีหลายจังหวัดเฮ็ดนำกันเขาเจ้าสิพาโค่นต้นไม้ตัดต้นไม้ใหญ่อยู่แก่คันเทนาอยู่มันคันเทนาก็ขึ้นอำลำอำลำมาเฒ่านั้นลกมาสิไปตัดต้นไม้ใหญ่งัวควายสิส้นใสใบไม้สิมีใส่ในหน้าดอกก็สิได้เป็นปุ๋ยหมักบ่ก็คือเดียวได้คันเจ้าได้วิชามาได้ความรู้มาเนี่ยนี่ข่อยก็ดีใจสิบ่ได้โค่นต้นไม้ใหญ่
โอ้ย อ่า เออ นั่นล่ะปฏิภาจะไปตัดเอางาหว่าที่มันย้อนลงมา
โอ้
ย้อนลงมาจากเอ่อเทื่องย้อนลงมาปกคลุมให้หน้าเฮานี่นะบ่หันเขาถอกออกมาแล้วบ่ตึงบ่เป็นเม็ดเป็นหน่วยน่ะนะก็สิไปลีลีลีมันออกลีงานนั่นงานนี้ออกมาก็พอได้เข้าเตาเนาะเตาเนาะ
โอ้คันสั่นเอาเอาเอาจังสี่เท่าเอาจังสี่ซะหันหันหน้ามาหาผมก็สิพาไปอยู่ดอกคันเท่าไหร่ความรู้มาเต็มที่เต็มเปี่ยมแล้วเฮาก็มาจังสี่เฮามาทอดทอดทอดเลยเป็นจังไรเท่า
ป้าป้าโอ้ยไว้ๆเนี่ย ไว้ๆเนี่ย เออ เป็นอย่างพอพอพอเลย
ทอดทอดทอดกระทำทันทีเลยมื้ออื่นเช้ามื้ออื่นแต่เช้า
ว้าย ตอนนี้เอานี่ละเนี่ยคอยมักทำทันทีนี่ละว่าเถา
จังซั่นไปไปไปเอาเพื่อน
ครับพี่น้องครับจบไปแล้วครับเป็นละครที่ สะท้อนถึง ชีวิตจริงครับในในชุมชนในปัจจุบันตอนนี้นะครับแม้แต่ว่าผู้นำโดยเฉพาะผู้นำนะครับจะต้องเป็นผู้นำอีหลีนะครับ อย่าลืมว่าเพิ่นบอกกินเหล้ามาสิบปีแล้วครับเพิ่นเพิ่นทำทาเซ่นะครับคือครับเพิ่นเคยเมามาตลอดครับแล้วก็เรื่องนี้แสดงให้รู้ว่า เอาผู้ใดตีกลองมาหันไปใส่ละ งอกไปบัดนี้ก็บ่มีหัน อ่ะเชิญครับทีมงานแสดงเขานะครับออกมาจะหน่อยหนึ่งเนาะ นะครับ ละครเรื่องนี้ให้พี่น้องในหมู่ว่านะครับอบายมุขครับบ่มีเหตุให้ผู้ใดได้ดีทั้งสิ้นนะครับเพราะนั้นถ้าเป็นไปได้ในโอกาสต่อไป เฮาคงจะลดละเลิกสิ่งเป็นอบายมุขแล้วก็ทำมาท่อท่อท่อคือเพิ่นว่าปรบมือให้กับทีมงานเราจักหน่อยหนึ่งครับ สุดระกำช้ำตรมระทมอุรา อุราล้วนแต่พาชิหา ย อบายมุขเข้าทุกในใจกาย ตัณหาปาชนะยามอาปาภาชาตน โอ้อบายหลายคนต้องจมกับมัน ชีวิตไม่ทันจะเติบโตต่อไป ช่วยมาหลงอยู่กับความโง่งมงาย หนทางสุดท้ายต้องตายต้องดับลาลับจากไป ที่ผ่านมาตัวแทบล่มสลายนับต่อนนี้ไปต้องคิดใหม่แล้วเนาะเอาคติเอาสิ่งดีคอยเติมต่อ ให้เราไม่ท้อขอสู้จนสุดขาดใจ เลิกกันนาหันมาจากความมืดมัว อย่าหลงลันทัวกับความชั่วเลวไหล จงไปหาแต่สิ่งดีที่นำใจ จากสุขสดใสสร้างชีวิตใหม่ให้สมสุขเอ่ย ขอบคุณครับ
ได้นะคะก็คือห้า ห้าสิบสามคะแนนนะคะสูงสุด
ห้าสิบสามคะแนนจากทั้งหมดกี่คะแนนครับ
สูงสุด
คนโหวตทั้งหมด
จากทั้งหมด
ตึ๊ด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 
ตืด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  ร้อยกว่าคะแนนร้อยห้าสิบนะคะ จากร้อยห้าสิบนะคะ ก็คือ
ได้คะแนนสูงสุดห้าสิบคะแนนนะครับ
ห้าสิบสามค่ะ
ห้าสิบสามคะแนน
รองลงมาก็คือสี่สิบห้านะคะ อ่า ยิ่งใหญ่มาก ยิ่งใหญ่มาก